สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew mobile channel ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่มีประโยชน์กับท่านผู้ชมและที่ท่านผู้ชมสนใจนะครับ ในคลิปนี้นะครับต้องขอบอกว่าจะเป็นวิธีการที่เราจะแก้ไขในการที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ โดยใช้ แอป TrueID นะครับซึ่งเป็นแอปที่โหลดได้จาก Playstore นะครับรวมถึง RMC PRO-NET และก็ Header Tun นะครับ3แอปนี้ก็โหลดได้จาก ลิงก์โหลดที่อยู่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม โดยที่เราไม่ต้องมีโปรจากการ สมัคร ในส่วนของซิมการ์ดเลยนะครับเราใช้ TrueID อย่างเดียวนะครับสามารถใช้2แอปนี้นะครับเล่นนะครับและก็มีวิธีการซึ่งผมก็ได้บอกให้กับท่านผู้ชมแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่วันนี้นะครับถ้าหากว่า2แอปนี้ใครเชื่อมต่อไม่ติดนะครับจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าไปดูการตั้งค่าของเครื่องนิดนึงนะครับ ในส่วนของ การใช้งานของซิมนั้นนะครับก็จะใช้งานในส่วนของซิม2นะครับซึ่งก็จะให้ท่านมองเห็นเท่านั้นเองนะครับเปิดข้อมูลมือถือให้เรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญ ท่านจะต้องสมัครในส่วนของ แอปนี้นะครับ TrueID นะครับก็ดาวน์โหลดจาก Play Store หรือว่าใต้คลิปก็มีนะครับแล้วก็ทำการสมัครเพื่อที่จะ ทำการ ได้เอาง่ายว่าเราสมัครได้วันละ2จิกถึง31มีนาคม2562นะครับผมจะคลิกเข้าไปเพื่อที่จะ ถามในส่วนของข้อมูลนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับต้องมีดอกจันนะครับ935สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ เช็คถามด้วยรหัส ตอบรับในส่วนของ ข้อมูลของซิมที่ใช้ นะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของซิมที่ใช้นั้นนะครับก็ขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอนะครับโปรโมชั่นก็คือออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชานะครับ เห็นไหมฮะ ในส่วนนี้ใช้ Facebook กับ Line ฟรีนะครับ30 วันนะครับเมื่อเติมเงินครบ50 บาทนะครับดู HTV ผ่าน แอป HTV 4 จิกนะครับ และก็ได้เน็ต 300 MB นะครับเงิน50 บาทก็สามารถโทรออกได้เต็มจำนวนนะครับไม่ดูดเงินด้วยนะครับออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่รูปโทรศัพท์นะครับเพื่อที่จะถามในส่วนของโปรโมชั่นที่ยังค้างอยู่นะครับซึ่งผมได้สมัครไว้นานนะครับดอกจัน900สี่เหลี่ยมแล้วก็คลิกโทรออกนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะได้มองเห็นนะครับว่าในส่วนของแพ็กเกจที่เหลือ ของผู้รีวิวเองนั้นนะครับก็จะเหลือแค่ การสมัครวันละ2จิกตอนนี้เหลืออยู่ 1.91 จิกะไบต์นะครับใช้งานได้ถึงวันที่ 21 ก็คือวันต่อวันนะครับจนถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับหลังจากเที่ยงคืนนั้น เราก็มีวิธีการต่างๆที่ว่าบางคนบอกว่าเราไม่มีเน็ตในส่วนนี้ก็สมัครไม่ได้ก็เปิด Wi-Fi จากเครื่องอื่นก็ได้หรือว่าในส่วนของอีกเครื่องหนึ่งถ้ามีในส่วนของการเติมเงินที่ยังไม่มีหมดโปรอื่นนะครับเราก็สามารถปล่อย Wi-Fi จาก VPN ได้นะครับและก็นำเครื่องนี้นะครับเชื่อมต่อเน็ต VPN โดยใช้แอป RMC PRO-NET ก็ใช้งานได้นะครับ ทำการสมัคร2จิก ในเครื่อง ที่ไม่มีเน็ตนะครับก็สามารถทำการเชื่อมต่อเน็ต VPN โดยการกระจาย Wi-Fi Hotspot ของแอป HTTP Injector ก็ได้นะครับซึ่งได้ทำไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับขออนุญาตออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ เมื่อเราทราบว่าเรามีแค่ แอป TrueID นะครับและมี2จิกจากการที่เราได้ฟรีนะครับโดยที่โปรอื่นเราหมดแล้วนะครับจริงๆถ้าจะบอกว่า no pro ก็ไม่เชิงนะครับก็คือคำว่า no pro นั้นนะครับจะไม่มีโปรใดๆนะครับต้องขออภัยบางครั้งอาจจะพูดผิดก็คือเราไม่ได้สมัครโปรใดๆแต่เราได้จาก2 GB เท่านั้นเองนะครับซึ่งได้ฟรีนะครับ เราก็สามารถใช้ได้2แอปนี้นะครับทำการเชื่อมต่อนะครับก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อผมจะคลิกเข้ามาในส่วนของ YouTube ก่อนนะครับ อย่าลืมว่าเราทำการตั้งค่า ในส่วนของ2แอปให้เรียบร้อยนะครับถ้าหากว่าท่านไม่ทราบนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับถึงวิธีการตั้งค่าได้นะครับเราก็คลิกเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะหมุนอยู่อย่างนี้นะครับก็ถือว่า เน็ตนั้น ไม่มีนะครับเห็นไหมฮะ เมื่อไม่มีเน็ตนะครับผมก็จะออกจากหน้าจอนะครับ ออกจากหน้าจอเสร็จนะครับ ต้องอย่าลืมว่า2แอปนี้ต้องตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วแอปนี้เป็นแอปที่ง่ายนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับก็เพียงแต่ติดตั้งแล้วก็ ในส่วนของการตั้งค่านั้นแค่เปิดแล้วก็ตั้งค่า payload ในส่วนของ header Tun นะครับตรงนี้ก็ง่ายนะครับซึ่งท่านผู้ชมต้องกลับเข้าไปดูในการตั้งค่านะครับผมจะคลิกเข้าไปในส่วนของ RMC PRO-NET นะ จะ ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบถึงวิธีการแก้ปัญหานะครับ เมื่อเราทำการคลิกตรงนี้นะครับหากว่า เชื่อมต่อไม่ได้นะครับหากว่าเชื่อมต่อไม่ได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเชื่อมต่อไม่ได้เราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ มีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมคลิกเข้าไปเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ตรงครึ่งครึ่งกลางๆตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ เมื่อคลิกใหม่นะครับหยุดแล้วก็คลิกใหม่ ก็ไม่ไปนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ได้นะครับถ้าท่านชมนั้นนะครับ ไปตั้งค่าในส่วนของ เลื่อนหน้าจอลงมาเลยนะครับถ้าหากว่าท่านชมนั้นมีหน้าจอที่ใกล้เคียงที่สามารถรูดลงมาได้นะครับให้คลิกไปที่โหมดเครื่องบินนะครับ เห็นไหมฮะโหมดเครื่องบินนะครับ สักครู่นะครับ สักประมาณสัก 2-3 วินะครับ แล้วก็ปิดโหมดเครื่องบินนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เห็นไหมฮะ ให้สังเกตดูตรงจุดของการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะถ้าปิดโหมดเครื่องบินเสร็จนะครับ การเชื่อมต่อก็เกิดขึ้นเองนะครับหรือว่าจะคลิกใหม่ก็ได้เห็นไหมฮะ การเชื่อมต่อได้นะครับ เราก็ออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะกลับเข้าไปท่องอินเทอร์เน็ตได้นะครับ โดยใช้ ในส่วนของ แอป TrueID ที่ได้โปร พิเศษหรือว่าโปรฟรีจนถึง 31 มีนาคม 2562 นะครับ เราก็คลิกเข้าไปใหม่นะครับ ก็มาดูกันนะครับเพราะว่าสัญญาณ ในส่วนของเน็ต VPN นั้นได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ช่วงแรกๆนะครับก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเน็ต VPN นั้น เกิดขึ้นหรือยังนะฮะ คลิกอัปเดตใหม่อีกนิดนึงก็ได้นะครับ ช่วงแรกๆในการเชื่อมต่อก็อาจจะ ช้าบ้างนะครับ แต่ถ้าได้เชื่อมต่อติดแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องผมค่อนข้างจะมี memory ในตัวเครื่องที่น้อยนะครับก็อาจจะอืดนะครับก็ต้องขออภัย กับท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงเห็นไหมฮะเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ คลิกทำการอัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าได้มาก็มาทีเดียวเลยนะครับทั้งไลน์ก็มาด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับตรงจุดนี้นะครับผมก็จะออกจากหน้าจอใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะทำการปิดนะครับทำการปิดในส่วนของ RMC ตรงนี้นะครับ RMC PRO-NET นะครับผมจะมาเปิด Header Tun นะครับ ตัวนี้ผมคลิกปิดแล้วนะครับ เราก็จะมาทดสอบตรงส่วนของ Header Tun ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม เราก็จะคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จนะครับ ตรงนี้ต้องแจ้งให้กับหลายท่านว่าถ้าหากตั้งค่าไม่เป็นก็กลับเข้าไปดูในคลิป ที่ผมได้ทำการตั้งค่าไว้นะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขหลังจากที่การตั้งค่าไว้นะครับ หากว่าเราทำการเชื่อมต่อนะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ ตรงนี้มันติดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ถือว่าติดนะครับ แต่ถ้าไม่ติดนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ตรงนี้ถือว่าติดนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ติด หมายถึงว่าถ้าหากไม่ติดนะครับ ให้ท่านกลับเข้ามาดูด้านบนสุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ก็คือเราจะเลื่อนลงนั่นเองนะครับ ตรงนี้ต้องแจ้งให้กับ เป็นการสมมุตินะครับ เพราะว่าตรงนี้มันได้ติดไปแล้ว เพราะว่าเราเปิดโหมดเครื่องบินนะครับ ให้มาคลิกตรงโหมดเครื่องบินนี้เลยนะครับ ให้มาเปิดโหมดเครื่องบินสัก 2-3 วิแล้วก็ปิดนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไขเช่นเดียวกันกับแอป RMC PRO-NET นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราคลิกเปิดโหมดเครื่องบินเสร็จนะครับ มันก็จะเข้าไปโดยอัตโนมัติ หรือว่าเราอาจจะต้องคลิกใหม่ นะครับ เราก็ต้องดูนะครับ เห็นไหม สัญลักษณ์เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูรอรูปกุญแจนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มีเห็นไหมฮะ เราก็ต้องคลิกตรงนี้ใหม่นะครับ คลิกตรง Connect ใหม่นะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับการแก้ไข เห็นไหมฮะ ตรงนี้ถ้าหากว่ายังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ต้องคลิกหลายครั้งนิดนึงนะครับ ถ้ายังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับ ก็บังเอิญว่าไม่ติดพอดีนะครับ เราก็คลิกไปที่โหมดเครื่องบิน หลังจากเราคลิกไปที่โหมดเครื่องบินสัก 2-3 วิ เราก็ปิดโหมดเครื่องบินนะครับ แล้วก็ รอให้สัญญาณตรงนี้ขึ้นนะครับ <coughs> ถ้าสัญญาณตรงนี้ขึ้นเสร็จนะครับ เราก็มาคลิกอยู่ตรงนี้นะครับ Connect ตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ รอให้มีรูปกุญแจขึ้นนะครับถ้าตรงนี้เสร็จเราก็มาคลิกใหม่นะครับ ก็ซ้ำๆกันนะครับ สลับกันนิดนึง เพราะว่าในส่วนของ เขาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์อาจจะไม่ว่างนะครับ คลิกใหม่นะครับ ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ถ้าหากว่าทำการแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ แอปนี้ค่อนข้างจะผมจะปิดตรงข้อมูลมือถือนะครับ แล้วก็เปิดข้อมูลมือถือใหม่นะครับ แล้วก็มาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาแบบ อีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเปิดนะครับ ให้ลองดูกันแล้วกันนะครับ คือให้เกิดการสตาร์ทใหม่เท่านั้นเองนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ปิดโหมดเครื่องบินนะครับ เห็นไหมผมทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำอยู่ประมาณนี้แล้วก็ลองดูนะครับ แล้วผมก็จะมา คลิก Connect ตรงนี้นะครับ ให้ลองดูตามที่ผมทำดูนะครับ ถ้าเชื่อมต่อยังไม่ได้เราก็ต้องคลิกใหม่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ จนกว่าจะได้นะครับ เห็นไหม ผมลองเปิดโหมดเครื่องบินใหม่นะครับ ปิดใหม่นะครับ ปกติ โดยปกติแล้วจะสามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าอาจจะเสียเวลาท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ แต่ว่าในการรีวิวก็ไม่มีการตัดต่อก็คงจะ ให้ท่านผู้ชมมองเห็นเท่านั้นเองว่าในการแก้ปัญหา ในจุดนี้นั้นนะครับโดยเฉพาะ เซิร์ฟนี้อาจจะช้านะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เชื่อมต่อไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลอง อีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน โดยปกติแล้วจะทำได้นะครับ เราจะต้องมาเปลี่ยนเซิร์ฟในส่วนของ United ดูนะครับ เราลองเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟอื่นนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟ United States นะครับ เปลี่ยนมาเป็น United Kingdom นะครับ เซิร์ฟเวอร์อาจจะไม่ว่างนะครับ แล้วก็เราก็ ลอง Connect หรือทำการเชื่อมต่อใหม่นะครับ เห็นไหมฮะฉะนั้นนะครับ วิธีการนี้ก็เราก็จะทราบในการแก้ปัญหานะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นอาจจะไม่ว่างจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับการเชื่อมต่อนั้นก็เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่า ต้องขอโทษที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นเสียเวลาในการ ดูแต่ว่าในการแก้ปัญหานั้นนะครับไม่ว่าจะเปิดโหมดเครื่องบินหรือว่าในการ ที่ผมได้เปลี่ยนในเซิร์ฟเวอร์นั้นก็ถือว่า เป็นการแก้ปัญหาในการใช้เซิร์ฟนี้นะครับวันนี้ Ruankaew mobile channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ